Apinews
ตอนนี้นะคะมีข่าวที่ชาวเน็ตกระทุ้งแรงจริงๆค่ะ กระทุ้งได้ใจนะแล้วก็เสียดสีมาก ก็มีการเรียกร้องค่ะให้สี่สาว Blackpink ออกจากกรมสักทีนะคะ หลายคนฟังไม่ผิดนะคะ กรมมีรอเรือด้วย ไม่ใช่กลมลอลิงนะจ๊ะ เพราะว่าเขาบอกว่าสาวๆเนี่ยหายหน้าหายตาไปนาน ยังกับไอดอลชายที่ต้องโดนเกณฑ์ทหารค่ะ ฟังแล้วเป็นยังไงค่ายเจ็บจี๊ดหรือเปล่านะคะ ก็คงหายไปนานจัดจริงๆในความรู้สึกของแฟนๆและชาวเน็ตละค่ะ เขาก็เล่าเทียบให้ฟังเลยนะคะว่า Blackpink ค่ะ ได้ออกดิอัลบั้มมานะคะในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ค่ะ หลังจากนั้นต้นปีนะคะ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ถัดมาก็ได้มีคอนเสิร์ตเป็นออนไลน์ก็คือ The Show นั่นเองค่ะ และพอมาตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนต่างมีผลงานเดี่ยวทั้งนั้นค่ะ แทบไม่เห็นผลงานอะไรที่เป็นในนามกรุ๊ปหรือว่าไปไหนในนามกรุ๊ปด้วยกันเลยนะคะ ก็มีน้องแชงนะคะ กับน้องลิสของเราออกเป็นโซโล่ออกมาใช่ไหมทุกคน แล้วก็มียายเกี้ยวค่ะ เปิด YouTube เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็อนนี่ jisoo อย่างที่เห็นค่ะ ฝากกระแสกันน่าดูกับซีรีส์ที่แสดงเต็มๆเรื่องแรกในชีวิต Snowdrop นะคะ คือทุกคนต่างแยกย้ายกันมีผลงานแบบนี้ ก็เลยทำให้มีกระแสบ่นเต็มท่วมโซเชียลไปหมดนะคะ ขอหยิบยกมาบางคอมเมนต์นะคะ ก็มีบ่นว่าฉันนึกว่าพวกเธอไปเกณฑ์ทหารซะอีกนะคะ แล้วก็มีอีกเสียงหนึ่งบอกว่าการ comeback ของพวกเธอก็คือก่อนการที่ aespa จะเปิดตัว ถ้าสาวๆ Blackpink นะคะ จะกลับมาในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง จริงๆ ก็เท่ากับพวกเธอหายไปนานถึง หนึ่ง ปีกับ หก เดือน ถ้าเป็นไอดอลชายฉันก็เข้าใจที่จะต้องรออยู่หรอกนะ ถ้าต้องไปเกณฑ์ทหาร แล้วก็มีคอมเมนต์นะคะที่บอกว่าจริงๆสาวๆควรจะมีอัลบั้มปีละครั้งไม่ใช่หรอ แล้วก็มีหลายเสียงบอกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าพวกเธอเป็นคนดังบน ไอ จี ไปซะแล้วนะคะ ก็ลืมบทบาทการเป็นนักร้องไปแล้วว่างั้นเถอะนะคะ นี่แหละค่ะ หายไปนานจัดเป็นปีแบบนี้นะคะ ก็เลยเจอคอมเมนต์ท่วมโซเชียลลุกเป็นไฟอีกแล้วนะจ๊ะ ก็หายไปนานอย่างกับเกณฑ์ทหารนะคะ ฟังแล้วมันก็อืม เจ็บอยู่นะ แล้วก็มีบางเสียงบอกว่าค่ายอย่ามาอ้างเรื่องของโควิด สิบเก้า นะ เพราะพวกเธอก็ยังสามารถทำงานเป็นกลุ่มร่วมกันได้อยู่ดีนะคะ ก็เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นไอดอลชายเนี่ย เป็นนักร้องชายเนี่ย ที่ต้องไปเกณฑ์ทหารนะ เราก็ยังมีวันส่งตัวใช่ไหม ยังทำใจว่าเออจะหายหน้าไปกี่ปีอะไรยังไง มีทำผลงานทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ยังมีวันแบบเอ้ยรับแฟนออกจากกรมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สาวๆ Blackpink เนี่ยเล่นหายหน้าหายตาไปเลย ทั้งๆที่ก็ไม่ได้ไปไหนนะ อยู่แถวนี้นะ ก็ทำให้หลายคนบ่นว่าโอ้คิดถึงเหลือเกินนะคะ หายไปนานจัด แต่ถ้าเกิดว่า วาย เขาก็บอกว่ายังไงก็ปีนี้เนาะ อันนี้ก็คือเลื่อนมาจากปีที่แล้วแล้วนะ การ comeback นะคะ ก็คงจะต้องเป็นปีนี้จริงๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆเลื่อนไปช้ากว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้มันก็มีกระแสข่าวเรื่องของเอ่อ K-pop Gen สี่ ใช่ไหม ที่โอ้มาแรงเหลือเกิน เดี๋ยวว่างๆแอดค่อยทำให้ดูแล้วกันเนาะ ก็เตรียมเปิดตัวกันอีกเยอะมากเลยค่ะ หลายวงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงต้องรีบ comeback ให้กระแสมันแบบไม่ขาดช่วงไปมากกว่านี้นะ ยังไงก็เรารอกันมานานขนาดนี้นะคะ รอสาวๆออกจากกรมอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ สาวๆเกณฑ์ทหาร เดี๋ยวต้องได้เจอหน้าแบบครบครบวงอย่างแน่นอนนะคะ รับรองว่าโลกระเบิดอีกหนึ่งรอบนะคะ เพราะนี่คือ Blackpink ล่ะ อ่ะทุกคน คิดถึง Blackpink แค่ไหนนะคะ ก็ลองบอกกันมาหน่อยในคอมเมนต์นะคะ เอาวันนี้แอดไปก่อนนะคะ ไม่ได้ไปเกณฑ์ทหารนะจ๊ะ ขอไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ ทุกคนก็กินข้าวเที่ยงด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
Apinews.